ปีกายมากเป็นนคร อีสานนครศิลป์นะครับปีนี้ก็มาเป็น วงของลูกไส้ลูกไฟ น้องบอยสิงห์ชัยฝากไปในกันแล้วกันให้เป็นดาวค้างฟ้าอีกคณะหนึงกันแล้วกัน พี่น้องมาวันนี้ครับ โอ้หลักลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนเป็น ต้องออกมาต้องมาลองเพลงซอยพอพอข้อแห่ วัดหลวงพ่อมณีถือโอกาสมาร่ำถวายเสียงหลวงปู่ใหญ่เฮาพี่น้องมามือนี้กาให้โชคดีสู้บูสุขคนเด้อทำบุญละกระไดให้รวยเงินรวยทองบทหนีบทสินสู้ผู้สุขคนบุญญาบารมีของหลวงปู่ใหญ่คุ้มครองพี่น้องก็แล้วกันนะครับ มีนาผมกมาคือเก่าเป็นอีสานนครศิลป์ วงไหนมากเป็นวงนั้น เพราะว่าเป็นลูกศิษย์เอกของเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิ่นลูกเทียนของหลวงปู่ใหญ่เพิ่นนะหักกันแย่งกันเมืองว่าลำใจเกินร้อยเป็นสอดแกงเด้อ ฝากทีมงานของบอยซิงใจและก็แอนอรดีไว้ในกันแล้วกัน เป็นแสดงอยู่ใส่ทำการแสดงอยู่ใส่อย่าลืมไปเป็นกำลังใจเวลาไลฟ์สดกับขอพี่เพิ่นหลายๆก็แล้วกัน วันนี้ออกแรงเงินครับปัจจัยนั้น
พ่อล่ำ
เอาลำลองเจ้าก่อนหนึ่งสร้างเสียงมาก
ในช่วงสมจิต บ่อทองรับรองครับประเทศอยู่ที่พระเอกของเฮาครับเดินสายถือบาทออกไปหาแฟนนะครับปัจจุบันใจหรือสะพานบุญของกันทุกท่านครับที่เริ่มทยอยออกไปเริ่มบางลาบ้านที่มาพระเอกของเฮา
ครับพี่น้องทำบุญกับทางวัดช่วงนี้นะครับพอสมจิต บ่อทองสิล่ำถวายหลวงปู่ขออนุญาตนะครับให้ศิลปินพระเอกของเราลงไปเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องได้ทำบุญทางวัดครับ
โอ้ครับ ขอบคุณคุณแม่ชอ เพิ่นมาจากเมืองจีน เพิ่นมาถวายปัจจัยกับหลวงปู่ใหญ่ เอามาไล่มาถวายสมจิตแทนคณะกรรมการแทนหลวงปู่ใหญ่ว่าซั่น
เพิ่นมาร่วมทำบุญนำทางวัดทางว่าของเฮา
ให้คุณแม่โลด ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้แม่เด้อ
พี่น้องครับงานบุญงานกุศลวันนี้เป็นงานบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติเป็นงานบุญแก่ท่านนะครับให้พี่น้องเข้ารวมทำบุญกับทางวัดทำกันเบิดสุขคนเด้อพี่น้องครับผู้ละ5 บาท10 บาทผู้ละ20ผู้ละ100แต่พี่น้องเข้าส่งหมานลำด้วยที่ดีมีแห้งน้ำกันสู้ผู้สุขคนครับช่วงที่ทีมศิลปินพระเอกกำลังเดินแห่นำหาพี่น้องเนาะนะครับกำลังเดินแห่นำพี่น้องใส่พอสมจิตล่ำลองให้พี่น้องฟังมวล
ก็เลยนะครับ
พี่น้องครับ
ให้แม่อาสมบัติคนนี้เด้อบอกคนต่อที่ใจเงาติดไปนะ เป็นว่าคนเป็นหอดกันเอาบ่อยอะไรบ่ เป็นว่าคนเป็นหอดกัน เปรียบใส่หลายอย่างหลายแนวว่าซั่น
ความแข็งแรงแม่เด้อ
ผัวเป็นหอดเมียกับจังนึงเมียผู้สาวเป็นหอดผู้บ่าวกับจังนึง สารบมสมจิตบ่ท่องเปรียบความเป็นหอดใส่เสียงแมว คิดหอดน้องห้องไปคือแมวแมวแมว ไปจักหน่อย มันสิเตอร์นะครับให้เวลาที่พี่น้องได้ทำบุญน้ำกันกับชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยใส่ได้หลายเด้อแม่เด้อ ถวายวัดเป็นสัก3-4 หมื่นแห่งดี เสียงแก้มอยู่ข้างในด้วย และในตอนนี้ พี่คิดหอดนอน ลงห้องอยู่ คือแมว มันส่งเสียงเด้อแมวแมว แข่งกับแมวโอ้ยอยู่ในบ้าน บ่สงสารไอ้สิไปนอนให้ ใต้บันได ของผู้ปอง บ่ได้เป็นเจ้าของไอ้บ่ยอมแพ้ บ่ยอมแพ้ ผู้อื่นเขา ลา ท่านได้บ่ได้เต้าเท่าแก่บ่ยอมตาย ท่านผู้ใดทำลาย โอ้ยสิแกล้งความเดือสามเมืองท่านผู้ใด มา เอาคำเพลงไปซ่อนบอน ไอ้สินอำหอน ไปเทหา ระวังหัว คิดถึงตัวเหลือเกินเดินขา อ่อน ลมหัวลงหลับนอนบ้าน เฮือนหมู